นะคะ วันนี้ก็จะมาเจอฟังก์ชัน อี พี สุดท้ายของเราก็คือฟังก์ชัน exponential นะคะ ฟังก์ชัน exponential ก็คือฟังก์ชันเลขยกกำลังนั่นเองอ่ะเลขยกกำลังแบบไหนที่เป็น expo นะคะ เราสังเกตง่ายๆดูที่ตัวฐานลูก มันอยู่ในรูป fx เท่ากับ a กำลัง x อ่ะ fx ก็คือ y เนาะ หรือหนูเขียนเป็น y เท่ากับ a กำลัง x ก็ได้ จุดสังเกตคือตัว a ลูก a ของหนูต้องมากกว่าศูนย์ a ต้องมากกว่าศูนย์ แล้วก็ a ต้องไม่เป็นหนึ่งด้วยอ่า a ต้องมากกว่าศูนย์แล้วก็ a ต้องไม่เป็นหนึ่งด้วย เอ๊ะ แบบนี้คืออะไร ก็แสดงว่ามันเป็นศูนย์จุดกว่าๆได้ แต่พอถึงตรงหนึ่งนั้นมันไม่เอานั่นเองลูกอ่ามันจะเอาตัวที่มากกว่าหนึ่งขึ้นไปอ่าเอามากกว่าศูนย์แต่พอถึงหนึ่งไม่เอา แล้วก็เอาตัวที่มากกว่าหนึ่งขึ้นไปนะคะ นี่คือลักษณะของฐาน a ทีนี้พอมันเป็นแบบนี้เราก็เลยจะได้ว่า ไอ้ตัวฐาน a เนี่ย ฐาน a นะ ฐาน a ของเรามากกว่าศูนย์นะมากกว่าศูนย์ก็คือมันจะโป่งที่ศูนย์ถูกไหมคะ มากกว่าศูนย์ก็คือโป่งที่ศูนย์ไม่เอาหนึ่งอ่ะไม่เอาหนึ่งนะ ก็จะโป่งที่หนึ่งมากกว่าศูนย์แล้วก็ว่าเอาหมดเลยศูนย์จุดกว่าๆเนี่ย แต่มาถึงหนึ่งก็ไม่เอาหนึ่งอีก เอาตัวที่เลยหนึ่งขึ้นไป มันก็เลยทำให้ฐาน a มันถูกแบ่งออกเป็นสองช่วงค่ะ ช่วง a อยู่ระหว่างศูนย์กับหนึ่งอ่ะอยู่ระหว่างศูนย์กับหนึ่งคืออะไร ก็คือเป็นทศนิยมลูก อย่างเช่น y เท่ากับ ศูนย์จุดสอง ทั้งหมดกำลัง x อย่างเงี้ย ก็คือ a มากกว่าศูนย์แต่น้อยกว่าหนึ่งแสดงว่า a เป็น อย่างเช่น a เป็น ศูนย์จุดสอง อย่างเงี้ยนะคะ หรือ y เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองทั้งหมดกำลัง x อ่าเศษหนึ่งส่วนสองคือ ศูนย์จุดห้า ไง อ่า ศูนย์จุดห้า อยู่ระหว่างศูนย์กับหนึ่งอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อีกช่วงหนึ่งก็คือช่วงที่ a มากกว่าหนึ่งลูก a มากกว่าหนึ่ง มันไม่เอาหนึ่งเพราะว่าหนึ่งกำลัง x ก็ได้หนึ่งนะคะ อ่าทีนี้มันก็เลยจะไปเอาตัวที่มากกว่าหนึ่ง หนึ่งจุดกว่าๆก็มากกว่าหนึ่งแล้วเนาะอ่าหรือเป็นแบบชัดเลยก็คือ y เท่ากับสองกำลัง x y เท่ากับห้ากำลัง x อย่างเงี้ยนะคะ พอ a ของหนูถูกแบ่งเป็นสองช่วง ช่วงที่ a มากกว่าศูนย์แต่น้อยกว่าหนึ่ง ซึ่งมันก็คือเป็นทศนิยมที่อยู่ระหว่างศูนย์กับหนึ่ง ช่วงนี้จะทำให้เกิดฟังก์ชันลดลูก ฟังก์ชันลดอ่ะในขณะที่ a มากกว่าหนึ่งขึ้นไปก็คือทำให้เกิดฟังก์ชันเพิ่ม ฟังก์ชันเพิ่มนะคะ อืม เป็นแบบนี้นั่นเองเอ่อทีนี้เพิ่มกับลดคือยังไง คำว่าฟังก์ชันเพิ่ม อ่ะก็คืออย่างเช่นตัวนี้นะคะ ฟังก์ชันเพิ่ม ฟังก์ชันเพิ่มก็คือค่าของ y มันเพิ่มขึ้น โดยมันเกิดจาก a เพิ่มด้วยนะคะ ก็คือ a เพิ่ม x ก็เพิ่มตาม เขาเลยเรียกว่าฟังก์ชันเพิ่ม อ่าหนูสังเกตว่าค่า x มันเพิ่มขึ้นนะเนี่ย แล้วค่า y ก็เลยเพิ่มตามนะคะ อ่าอันนี้เขาเลยเรียกว่าฟังก์ชันเพิ่ม กราฟมันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะ ในขณะที่ a ของหนูอยู่ระหว่างศูนย์กับหนึ่งก็คือเป็นทศนิยม ศูนย์จุดกว่าๆอ่า มันจะทำให้เกิดฟังก์ชันลดลูก มันจะทำให้เกิดฟังก์ชันลด อ่ะคำว่าฟังก์ชันลดก็คืออ่าถ้าวิ่งมาอย่างเงี้ยคือ x หนูเพิ่มขึ้นนะ แต่ค่า y ของหนูโน้มลงโน้มลงต่ำลงเรื่อยๆ นั่นแสดงว่า x เพิ่มแต่ y ลด เขาเลยเรียกว่าฟังก์ชันลด อ่าถ้า a อยู่ระหว่างศูนย์กับหนึ่งทำให้เกิดฟังก์ชันลด แต่ถ้า a มากกว่าหนึ่งขึ้นไปทำให้เกิดฟังก์ชันเพิ่มนะคะ สังเกตดูลักษณะของทิศทางของกราฟเปรียบเทียบกันก็จะรู้แล้วว่าอันไหนเพิ่มอันไหนลดถูกไหมคะ อ่าแล้วก็ดูตัวเลขฐานให้ดี ทีนี้ไม่ว่าจะเพิ่มหรือลดลูก ไม่ว่าจะเพิ่มหรือลด กราฟของฟังก์ชัน expo นะคะ หนูจะสังเกตนะ มันจะผ่านจุดศูนย์หนึ่ง เห็นไหมคะ ผ่านจุดศูนย์หนึ่งก็คือ x เป็นศูนย์แต่ y เป็นหนึ่ง อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ x เป็นศูนย์แต่ y เป็นหนึ่งนั่นเอง อืม โอเคนะ อ่า นี่คือลักษณะเด่นของ expo นะคะ ทีนี้ไอ้เจ้า expo นะลูก มันสามารถเอาไปใช้ในการแก้สมการเกี่ยวกับการปรับฐานของเลขยกกำลังได้เนาะ ซึ่งหนูจะได้เรียนในเพิ่มเติม แล้วก็มันก็จะมีลูกเล่นอะไรเยอะแยะมากมาย เกี่ยวกับการถ้าเกิดเลขยกกำลังฐานไม่เท่ากันทำยังไงนะคะ อ่ะ อันนี้เราจะเรียนในเพิ่มเติมเนาะ แต่ในพื้นฐานเราดูทิศทางของกราฟให้เป็น แล้วก็ดูเลขฐานให้เป็นนะคะ อย่างเช่นในนี้นะคะ ครูบอกว่าถ้า a อยู่ระหว่างศูนย์กับหนึ่ง อ่ะ อยู่ระหว่างศูนย์กับหนึ่ง จะทำให้เกิดฟังก์ชันลด ฟังก์ชันลด ในเนี้ยตัวที่ a อยู่ระหว่างศูนย์กับหนึ่งก็คือข้อสอง อ่ะ ข้อสองนี่คือทำให้เกิดฟังก์ชันลดลูก อ่ะ แล้วก็มีข้อไหนอีก ข้อสี่ลูก ข้อสี่มันคือเศษหนึ่งส่วนห้าทั้งหมดกำลัง x เพราะว่ามันเป็นห้ากำลังลบ x แสดงว่ามันคือห้ากำลังลบหนึ่ง ห้ากำลังลบหนึ่งก็คือหนึ่งส่วนห้า มันก็คือหนึ่งส่วนห้ากำลัง x ซึ่งหนึ่งส่วนห้าคือ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสอง ก็จะอยู่ระหว่างศูนย์กับหนึ่ง ถูกไหมลูก ดังนั้นข้อสี่ก็จะเป็นฟังก์ชันลด ดังนั้นกราฟของข้อสองกับข้อสี่ มันต้องเป็นกราฟของฟังก์ชันลดลูก หนูไปดูซิกราฟของฟังก์ชันลดในข้อไหนบ้าง อ่ะ มีในข้อ A ฟังก์ชันลดนะ แล้วก็ในข้อ F ลูก ฟังก์ชันลด อืม อันนี้ก็ลด อ่ะ ฟังก์ชันลดนะ อ่ะ หนูหยิบมาสักสมการ อ่ะ ถ้าเกิดเราหยิบสมการที่สองมา f(x) ของเราเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองกำลัง x หนูเช็คโดยการนะคะ เช็คโดยการ หนูห้ามเช็คกับจุดศูนย์หนึ่งนะ <laughs> ยังไงมันก็ผ่านศูนย์หนึ่งเนาะ อันนี้ไม่ต้องไปเช็ค หนูไปเช็คตรง f(x) ที่เขาให้มาหรอก ก็คือเขาให้ x เป็นลบสาม ค่า y เป็นแปด ซึ่ง y ของหนูก็คือ f(x) ถูกไหมล่ะ ดังนั้นหนูต้องเช็คว่า x เป็นลบสาม ให้ f(x) เป็นแปดไหม อ่ะ หนูก็แทนเข้าไป มันก็จะเป็นเศษหนึ่งส่วนสองกำลังลบสาม ซึ่งปรากฏว่าเศษหนึ่งส่วนสองกำลังลบสามก็คือสองกำลังสาม ซึ่งสองกำลังสามเป็นแปดนั่นเอง นั่นแสดงว่า x หนูเป็นลบสามให้ค่า y ออกมาเป็นแปด ดังนั้นสมการในข้อสองคืออยู่ในกราฟของข้อ A ลูก อยู่ในกราฟของข้อ A นะคะ โอเค อ่า อันนี้ดูได้เลยเนาะ อ่า ถัดไปค่ะ นั่นแสดงว่าถ้า สอง อยู่นี่ สี่ ก็ต้องไปอยู่ F ถูกไหมคะ สอง อยู่ A แสดงว่า สี่ ก็ต้องไปอยู่ F อันนี้เป็นฟังก์ชันลดนะ วิธีการเช็คลูก เช็คอีกทีหนึ่งก็ได้ ก็คือหนูรู้ว่า f(x) เท่ากับเศษหนึ่งส่วนห้ากำลัง x หนูแทน x เป็นลบหนึ่งลงไป แทน x เป็นลบหนึ่งลงไป มันก็จะเป็นหนึ่งส่วนห้ากำลังลบหนึ่งก็คือห้ากำลังหนึ่งนั่นเอง ห้ากำลังหนึ่งก็คือห้า อืม นั่นก็คือค่า y หรือ f(x) ตัวนี้ตรงเป๊ะนะคะ แสดงว่าสมการที่สี่อยู่ในกราฟข้อ f นั่นเอง โอเค ทีนี้เราก็ค่อยไปเช็คข้อที่เหลือลูก ข้อที่เหลือนะ อ่ะ เราเริ่มตั้งแต่ เอ่อ f(x) เท่ากับสามกำลัง x ลูก f(x) เท่ากับสามกำลัง x อ่ะ มันถ้าเกิดเราใช้ ถ้าเกิดเราใช้ข้อหนึ่ง หนูลองแทนนะคะ f(x) เท่ากับสามกำลัง x แล้ว x หนูเป็นศูนย์ มันก็จะเป็นสามกำลังศูนย์ ซึ่งต้องเป็นหนึ่ง แสดงว่าไม่ใช่ของข้อหนึ่งแล้ว ถูกไหม อ่า ก็ข้ามไป หนูก็ไปดูถัดไป อันนี้ถ้า x เป็นศูนย์ y ต้องเป็นหนึ่ง ไม่ใช่สี่เนาะ อ่ะ ก็ข้ามไป ต่อไป อ่า ลองแทนข้อ D นะคะ f(x) เท่ากับสามกำลัง x ถ้า x หนูเป็นหนึ่ง มันก็จะเป็นสามกำลังหนึ่ง สามกำลังหนึ่งก็คือสาม นั่นแสดงว่า x เป็นหนึ่ง ให้ค่า y เป็นสามลูก อันนี้คือ x อันนี้คือ f(x) ของหนู อ่ะ แสดงว่ากราฟข้อหนึ่งอยู่ในข้อ D นะคะ โอเค เคลียร์อีกหนึ่งข้อค่ะ อืม ต่อไป ข้อสาม ข้อสาม f(x) เท่ากับสองกำลัง x บวกสาม อ่ะ สองกำลัง x บวกสาม อ่า หนูลองแทนนะ f(x) เท่ากับสองกำลัง x บวกสาม ถ้า x เป็นศูนย์ลูก มันก็จะเป็นสองกำลังศูนย์บวกสาม ซึ่งจะได้สี่ เพราะว่าสองกำลังศูนย์เป็นหนึ่ง หนึ่งบวกสามเป็นสี่ นั่นแสดงว่ามันจะไม่ใช่ค่าศูนย์ แสดงว่ามันไม่ใช่ของข้อ B ลูก แต่มันจะเป็นของข้อ C ต่างหากล่ะ เห็นไหม หนูแทน x เป็นศูนย์ตามนี้ หนูจะได้ y ออกมาเป็นสี่ อ่ะ x เป็นศูนย์ได้ y ออกมาเป็นสี่ นั่นแสดงว่าสมการข้อสามเป็นกราฟของข้อ C ลูก สมการข้อสามเป็นกราฟของข้อ C อืม ดังนั้นต่อไปข้อห้าค่ะ ข้อห้า f(x) ของเราเท่ากับสามกำลัง x ลบหนึ่ง ถ้าหนูแทน x เป็นศูนย์ จะได้ค่า y เป็นศูนย์ไหม มันก็จะเป็นสามกำลังศูนย์ลบหนึ่ง สามกำลังศูนย์มีค่าเป็นหนึ่ง หนึ่งลบหนึ่งก็ให้ค่าเป็นศูนย์ลูก นั่นแสดงว่า x เป็นศูนย์ให้ y เป็นศูนย์ ตามโจทย์ให้มา แสดงว่าสมการที่ห้าเป็นของกราฟข้อ B ลูก และสมการที่หกก็ต้องเป็นของกราฟข้อ E นั่นเอง นะคะ โอเค ประมาณนี้เนาะ ขอแค่เช็คได้ว่าฐานเนี้ยให้เกิดฟังก์ชันเพิ่มหรือฟังก์ชันลด แล้วเช็คได้ว่าถ้าเกิดให้ x มาเนี้ยจะได้ค่า fx เป็นตัวไหน หนูก็จะรู้ว่ากราฟใดเป็นของกราฟฟังก์ชัน exponential นะคะ โอเคค่ะ